ปังข้ามปีมาถึงพรีเซนเตอร์
ครับ
Smooth E เลยค่ะ เป็นไงบ้างกับงานวันนี้
เย้ ก็วันนี้หลังจากที่ปีใหม่นะคะก็เป็นงานแรกของพวกเรา
อืม
ใช่แล้วก็เป็นงานหมายถึงเราไม่ได้ออกงานที่
อืม
แบบนี้นานแล้วเนาะแบบเจ่อคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกที่ขึ้นเวทีไปก็เขินๆ
ใช
อ่าฮะ
ใช่
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณ Smooth E ที่ชวนมาเจอหน้าเจอตาแฟนๆ
อืม
ใช
<laughs> ใช่ค่ะ
่ ถึง
ใช่คิดถึงแฟนๆแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่
อืม
เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีข้ามปี
สำหรับหลิงออม
มีสิ่งดีๆเข้ามาข้ามปีเลย
จริงๆแล้วหลิงเป็นแฟน Smooth E อยู่แล้วใช้อยู่แล้วใช้อยู่แล้วจริงๆใช่ไหม
ใช้อยู่แล้วจริงๆค่ะตั้งแต่โฟมล้างหน้าที่ไม่มีโฟมที่ตอนแรกไม่เข้าใจเพราะใช้แบบมีโฟมมาโดยตลอดแล้วพอแบบได้ใช้ก็รู้สึกว่าจริงๆพอใช้ไปสักพักอาจจะรู้สึกว่า
อืม อ่าฮะ อืม
แม้ว่ามันจะดูแบบอ่อนโยนแต่ว่า
อืม
มันก็ไม่ได้ทำให้มันสิวขึ้นนะคะ
อืม
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ใช้คู่กันใช่ค่ะประทับใจ
จากวันนู้นถึงวันนี้การเปลี่ยนแปลงของ Smooth E เป็นไงบ้างสำหรับเราการพัฒนาของเขาผลิตภัณฑ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ เขาพยายามพัฒนาให้ใช้ง่ายขึ้นทุกอย่างรวมกัน
อืม
ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนใช้ง่ายขึ้น
ก็คือรวบรัดมากขึ้นนะคะ มี3 ขั้นตอนเนาะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
ล้างนะคะแล้วก็บำรุงแล้วก็
ล้าง
ปกป้อง
บอกว่า
ใช่เขาก็พยายามรวบรัดทุกอย่างขึ้นมาในแบบ
อืม
แบบ ร้อยหนึ่ง
อย่างของหลิงเองเป็นตัวความสะอาดเนาะ
ใช
มี cleansing กับโฟมล้างหน้า
่ ใช่ค่ะ ใช่อย่างหลิงเองก็จะเป็นตัว Smooth E Baby Face Foam นะคะกับCleansing Oil ค่ะก็พัฒนาจนถึงเราได้เป็น Brand Ambassador ของ Smooth E แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
จากการใช้งานจริงๆ
จากการใช้งานจริง
ใช่น่าทึ่งมากเนาะเป็นแบรนด์ที่เราเห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ววันนี้เราก็ได้เป็น
เออ
ambassador
ๆใช่ค่ะ
ใช่ดีใจมากๆค่ะ
อย่างของออมก็มีครีมกันแดดกับเซรั่มเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เออเป็นไงบ้างสองตัวนี้ออม
เออ จริงๆก่อนหน้านี้เราใช้สมูทตี้แต่อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้พอเราได้มาเป็น brand ambassador เราก็ได้ลองใช้จริงๆ
อืม
ก็คือตั้งแต่ที่เขาติดต่อมาเราก็ได้ของมาใช่ปะแล้วเราก็ได้ใช้เลยจริงๆก็รู้สึกว่ามันมีประสิทธิภาพจริงๆเห็นผลจริงๆค่ะก็ดีใจที่ได้ทำงานกับแบรนด์ที่เราใช้อยู่จริงๆด้วย
อ่ะฮะ อือฮึ อืม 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 ที่บอกว่ามันซึมซาบเร็วมาก
เร็วที่หนูยังไม่ได้ล้างมือคือมันหายไปกับผิวเลยอย่างนี้ดีกว่าใช่
อ่า อ่าฮะ อืมจริงๆของตัวนี้มันมีคุณลักษณะ ยังไงในการปกป้องผิว
จริงๆตัวบำรุงอะค่ะมีทั้งหมด4สูตรแล้วก็กันแดดมีทั้งหมด3สูตรแล้วก็กันแดดมีส่วนผสมของ astaxanthin ทำแบบ
อืม
ลดเลือนริ้วลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ต้านผิวแก่ใช่เขาจะใช้สโลแกนว่าล็อกหน้าเด็ก
เออ
อ่
ก็ อยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ แต่ละผลิตภัณฑ์ก็น่าสนใจ ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าใช้อะไรอย่างเงี้ยน่าลอง
น่าสนใจนะ
นี่เขาบอกใช้เวลาในการวิจัยพัฒนามานานพอสมควรเหมือนกัน
นานค่ะนานใช่ แล้วก็ที่สำคัญออมเชื่อว่าเชื่อมั่นใน Smooth E ด้วยว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบมันอ่อนโยนต่อผิวใช่เหมาะกับ
อืม
หลายๆคน
มันเป็นสกินแคร์เนาะ
ใช่
เวชสำอาง
สกินแคร์เวชสำอางเวชสำอาง
เออเวชสำอาง
เอาการันตีนะว่ามันไม่เหนอะหนะแน่
ใช่
ไม่เหนอะหนะค่ะ ไม่เหนอะหนะจริงๆค่ะ
กำลังดีว่าดีจริงค่ะ
การันตีค่ะ
อ่ะโอเคงั้นฝากหน่อยครับผลิตภัณฑ์ดีๆของสมูทอี
ค่ะก็ขอทุกคนนะคะฝาก Smooth E ด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ได้เข้ามาเป็นแบรนด์ M น้องใหม่ของ Smooth E ค่ะก็ใช้จริงแล้วก็รู้สึกว่ามีประสิทธิภาพจริงนะคะ
Smooth E ค่ะ
Smooth E ห่วงใยทุกคน <laughs> สโลแกนนี้
สโลแกนใหม่เหรอ
สโลแกนใหม่
ใช่จริง
ที่เราตั้งให้
ใช่ เราเป็นแบรนด์
ใช่ครับ
am เราก็เลยตั้งสโลแกนใหม่ให้ Smooth E เลย
ห่วงใยสภาพผิวของทุกคน
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะหลิงออม X กับ Smooth E ค่ะ ดีใจมาก ๆ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์คุณภาพแบบนี้ค่ะ ก็หวังว่า Smooth E แล้วก็คนไทยจะอยู่ด้วยกันเป็นนาน ๆ ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
อ่ะ
ะ
มากค่ะ
หลิงกับออมต่อกันนิดนึง
ครับ
ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้มีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหมลูก
ก็ได้พักผ่อนวันปีใหม่ค่ะ
อืม
ใช่
ช่วงปีใหม่เป็นไงบ้างครับหลังจากเข้างานเข้าดาวข้ามคืนกันมานั้นแล้วมีโอกาสได้พักผ่อนยังไงไปเที่ยวไหนอะไรยังไงกัน
ก็มีโอกาสได้พักผ่อนกลับบ้านคือหลิงก็กลับบ้าน
อืม
ครับก็ ดีใจที่ได้พักบ้างเพราะว่าเราทำงานมาทั้งปีแล้วก็รู้สึกว่าได้กลับไปชาร์จพลังกลับมาเพื่อเตรียมที่จะกลับงาน
อืมอืม อืม อืม
ใช่ครับ
อืม อืม
การกลับบ้านครั้งนี้เป็นไงบ้าง moment มันเปลี่ยนไปเยอะ
อากาศดีมากจะบอกว่าที่อีสาน เย็นมาก
นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังเหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะใช่พอเราได้กลับบ้านก็รู้สึกว่า
อืม
slow life มากขึ้น ใช่
อย่างครอบครัวเขาว่าไงมาให้กำลังใจเรายังไงในการทำงานเพราะดูเราปีตลอดปีที่ผ่านมาทำงานหนักมากเลยนะ
ดี ใช่
หลิง
เขาก็ดีใจเพราะว่าเขาจริงๆเขาก็คอยติดตามอยู่ห่างๆเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนาะครอบครัวไม่ได้อยู่ในกรุงเทพก็เลยแบบ
อืม
เหมือนพอเห็นเรา ทำงาน
อืม
แล้วก็ดูแลครอบครัวได้เขาก็ดีใจประทับใจ
นะฮะ
แต่มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนมันก็คือคนในบ้านนี่แหละก็เหมือนเดิมอบอุ่นเหมือนเดิม
เขาเป็นห่วงอะไรหรือเปล่า ก็เป็นห่วงอะไรเราบ้างเรื่องสุขภาพ
ก็ห่วงเรื่อยๆสุขภาพไม่ห่วงหรอกน้องคือเขารู้อยู่แล้วว่าเราชอบกินออกกำลังกายด้วยกินด้วยช่วงไหนหน้าบวมหน่อยก็โทรมาบอกว่าหยุดกินได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม เออ
ใช่แต่ว่า ส่วนมากเป็นห่วงก็เรื่องงานนะคะที่เราอาจจะแบบไม่ได้เข้าใจ culture ไทยเยอะขนาดนั้นก็คอยถ้าอะไรที่เราพูดไปไม่เหมาะสมหรือว่าอะไรที่เรา
อืม
พลาดไปก็โทรมาเตือนเตือนใช่ค่ะ
ทุกวันนี้หลิงก็พยายามเรียนรู้เรื่อง culture ของไทยอ่ยู่ตลอดเวลา
ใช ใช่เพราะว่ารู้สึกว่า culture ไทยเป็นอะไรที่ Amazing แล้วก็ เป็นอะไรที่ลึกมากแล้วสามารถไปได้หลายทางใช่
อ่า ออมเป็นที่ปรึกษาที่ดีไหมเรื่อง culture ไทย
ใช่นางเป็นชีเสิร์ฟที่ดี
ชีเสิร์ฟ
เป็นชีเสิร์ฟที่ดี
เหยินเหยิน
เอาปะ
ชอบค่ะ
แต่ละเรื่องเนี่ยวันๆเราสอนกันเรื่องอะไรกันเนี่ย
จอยคำใหม่ๆชีเสิร์ฟอะไรอย่างนี้เหรอ
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆชอบชอบครับ
อ่ะและฝั่งออมเป็นไงบ้าง
ปีใหม่เหรอคะหยุดพักผ่อนค่ะเข้าโรงพยาบาลไปทีหนึ่งก็ถือว่า
ปีใหม่บ้าง
อ๋อเออ
ฟาดเคราะห์
โอ้
ใช่ใช่ใช่ก่อนเขาดาวน์
เกิดอะไรขึ้น
คือออมมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอยู่แล้ว แต่ว่าไปตรวจมาไปส่องกล้องมาก็ไม่มีแผลอะไร
อ่า
ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากแบบร่างกายทำงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีสมองเราไม่ได้เครียดแต่ร่างกายเราเครียดเองอะไรอย่างเงี้ยน้ำกรดมันก็ออกมาเยอะก็เจ็บท้องเข้าโรงพยาบาลไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนปีใหม่แล้วก็
เออ อืม อืม
หลังจากนั้นก็พักผ่อนอยู่บ้านนะคะก็ถือว่าเราได้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนได้
อืม
recharge ตัวเองก่อนที่จะแบบลุยต่อไปในปีนี้แล้วก็
อ่า อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเตือนสติเราให้เราดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่านี้
อืม
อืม
จากที่เดิมก็ดูแลแต่ดูแลแหละแต่ว่าก็ดูแลเพิ่มขึ้นอีก
อืม มีโอกาสให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างไหมทั้งสองคนสำหรับการทำงานหนักในช่วงตลอดปีที่ผ่านมา
มีไหมก็จริงๆก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษสำหรับออมนะใช่ไม่ได้มีของขวัญ
อืม
พิเศษอะไรให้ตัวเอง
อืม
อืม
ส่วนเราจริงๆเราก็พูดเวลาตั้งใจเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อซื้อบ้าน
อืม
ใช่ก็ยังคงตั้งใจเพื่อถึงเป้าหมายนี้อยู่ใช่ครับ
สู้ๆนะ
ตอนนี้มันน่าจะได้เลยไหม
ได้แล้วเหรอ
เออได้แล้ว
ทำไมไม่รู้ตัวเลยอ่ะ
<laughs> เราคิดไหมว่าจะตั้งเป้าไว้ขนาดไหนถึงจะได้ตามชื่อว่า
ยัง ยังไม่รู้เลยสัก500 ล้านอะไร
โอ้โห
สาธุ
สาธุ
อ่ะ เออ
อะไรนะคะ
มีอะไรให้กันไหมของขวัญปีใหม่ให้กันไหมสองคน
เอ๊ะเมื่อวานมีจับฉลากอุ๊ยบอก
ไม่
ใช่เมื่อ
ไม่ได้
ฉลาดเหรอ
วาน
บอกไม่ได้
เออ
บอกแหละบอกได้เพราะว่าเขาเหมือนเขาบอกกันแล้ว
แต่มีตา อ้าวเหรอขอโทษไม่ได้เติมเน็ต
เมื่อวาน
โทษทีไม่รู้ไม่รู้
เมื่อวานมีจับฉลากค่ะใช่เมื่อวานมี่จับฉลากแล้วก็
ใช
มีของขวัญแลกกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช
ไม่แต่อย่างมีอาจจะมีของขวัญที่ออมอยากจะซื้อให้หลิงเป็นพิเศษหรือหลิงอยากจะซื้อให้ออมเป็นพิเศษหรือว่าอะไรเงี้ยมีให้กันไหมปกติ
่ พิเศษเหรอ มีไหม
จริงๆพี่หลิงหลิงอยู่เมาส์กับออมทุกวันก็พิเศษแล้วครับ
อืม
อยู่เมาส์อยู่เมาส์
ยังไงคะ เจอคำนี้เขาเป็นยังไง
ไม่ก็คือปกติน้องก็คือเป็นคนที่พูดไงแต่เราเป็นคนที่ฟังก็เห็นภาพนั้นเฉยๆก็เลยยิ้มไม่มีอะไร
อ่า เออ
เห็นภาพว่าออมพูดเจแจ
เลย
เจอเออ
วแล้วเขาก็นั่งฟัง
ใช
เออ
ดีมากเลยน้องอ่อมอย่างเงี้ย
ใช่แต่จริงๆอ่ะคือหลิงก็เห็นน้องออมเขาแบบได้เยอะทุกอย่างแล้วก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกสำหรับหลิงนะหลิงคือความรู้สึกว่า
อืม
สิ่งที่เขาต้องการอาจจะต้องการคนที่แบบ คอย support อยู่ข้างๆหรือเปล่า ก็คือเราแล้วแหละ
เออ
หรือเปล่า
อ่ะก็ชัวร์สิทำงานอยู่ด้วยกันทุกวันนะเจ๊
อืม
นั่นแหละนั่นแหละใช่
ทำงานด้วยกันทุกวันยังมันยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้กันไหมเพื่อให้รู้ใจกันหรือว่าอะไร
เรื่อยๆใช
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆก็
่
บางครั้งเราคิดว่าเรารู้จักเขาดีแล้วแต่เราก็รู้จักเขาได้ดีกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยกับการที่คนสองคนอยู่ด้วยกันนะเนาะ
นี่เออฮะ อ่า
อืมก็ใช่ใช่คือขนาดคนในบ้านหรือว่าเพื่อนยังเรียนรู้กันไปได้เรื่อยๆก็เราก็เช่นกันเวลาทำงานเราเจออะไรใหม่ๆเราก็เรียนรู้
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าอุ้ยไม่คิดว่าเขาจะได้เบอร์นี้บ้างไหมเจออาเหตุอะไรการทำ
ไป ด้วยกัน เบอร์นี้เหรอ
เออว่าเอ้ยไม่น่าคิดไม่คิดไม่ถึงเลยว่าจะทำได้ถึงเบอร์นี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
มีไหมนะ
มี
ไม่มีนะ
เหรอ
ไม่มีอะไร น้องคิด
อ๋อไม่มีอะไรที่เห็นเห็น
น้องน้องน้องเคยเห็นพี่หลิงแบบ energy เยอะๆมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าพี่หลิงจะทำได้แบบ energy เยอะๆอะไร
เออ ใช่
อาจจะเป็นเพ่อหลิงง่วงมาก
ใช่
เวลาหลิงง่วงมาก energy มันก็จะปูดขึ้นมาหน่อย
แล้วก็
ส่วนน้องออมเหรอน้องออมก็ดีเหมือนเดิมอ่ะคือน้องออมคือหลิงรู้สึกว่าน้องออมทำได้ทุกอย่างอ่ะ
อืม อืม
เพราะเขาแบบเหมือน born to be อะไร
ดูดิ
born to be ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่คิดว่าทำได้อ๋อมี
นี่ไง
มันจะมีไอ้ fan meet ครั้งหนึ่งที่น้องออมร้องเพลงจีนอ่ะซึ่งหลิงรู้สึกว่า
เออ
อะไรเป็นอะไรที่แบบยากมากก็เลยเออเออ่
ใช
น้องน้องทำได้
เออคิดไม่ถึงว่าเขาจะได้เบอร์นี้
ใช่เพราะว่ามันยากมากจริงๆสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลง
เออ
อีกประเทศหนึ่งเราเรียกว่าไง
ใช่ภาษาอื่น
ภาษาอื่นก็เป็นอะไรที่ยากแล้วก็ทำให้หลิงรู้สึกประทับใจมาก
มีคนขอให้ชี้แจงเรื่องพรบห้ามเด้งบนเวทีเมื่อกี้คืออะไรคะ
พรบห้ามเด้งเปล่าพี่หลิงเขากลัวเราโป๊แหละแล้ววันนั้นน่ะเราใส่สั้นมากใช่ไหมคะบนงานเขา
อ๋อ
ๆใช
ดาวแ
่
เออ
ล้วหนูก็เด้งตูดนั่นแหละแล้วพี่หลิงก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งเด้งคือเขาไม่ได้บอกว่า no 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 แต่จริงๆตอนนั้นเขา
ไม่ no no no
ไม่ได้อธิบายเหตุผลว่าทำไมห้ามเด้งหนูก็เลยแบบอ่ะไม่เด้งก็ไม่เด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ อ่าฮะ
แล้วเขาบอกให้ทำแค่นี้
ตอนที่หลิงถามว่าดะจริงๆก่อนด้านนี้จะชี้แจงว่าน้องออมจะเต้นท่าอะไรหลิง
เออ
ไม่เต้น แล้วพอบอกว่าไม่เต้นอะตอนแรกหลิงก็โอเคแหละสบายใจ
เขาเรียกว่า
เออ
<laughs> พอดนตรีเริ่มเท่านั้นแหละ
เอาละเอา
ท่ามาแล้ว
ถ้า
หลิงก็เลยแบบ no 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 เราเป็นคือกระโปรงมันสั้นคืออะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมเขาเรียกว่าบิด บิด
บีดมันพาไป
บินมันท้าไปเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่บิดแบบบิดเหมือนบิด
เอาบีดบิดบิดบิดเออ
บิดตอนแรกบอกว่าจะไม่ตอนแรกบอกจะไม่เต้นพอเพลง
เออ
ลายนะ
มาจริงๆเต้นเขาเรียกว่าบิด
เออ บิดบิดเริ่มบิดแล้วก็
น้องนี่แสบจริง
แล้วก็บิดเจ๋
เลย เออ
ๆเออ
พี่หลิงก็เลยบอกว่าไม่ได
no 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 no
้ no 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 ก็กลายเป็นที่ว่า
กระโปรงมันสั้นมากใช่สั้นมากจริง
หลิงเป็นคนออกพรบเอง
ๆพรบคืออะไรอ่ะ
พระราชบัญญัติ ไปกันใหญ่แล้วเป็นภาษากฎหมายคือพระราชบัญญัติ
อันนี้แฟนคลับคิดให้ ใช่
คือกฎหมาย
ใช
เป็นภาษากฎหมาย
อ๋อ่ ใช่เราเป็นคนร่างขึ้นมาเองค่ะ
มันเป็นอะไร
ใช่ ค่ะ
แป๊บนึง
อะไรนะคะ อะไรนะ
ต้องโดนใช้อีกนานไหมพรบนี้
ก็แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสภาพคล่องของร่างกาย <laughs> เขาเรียกว่าเสื้อผ้าน่ะอะไรอย่างนี้ใช่ถ้าเขาใส่กางเกงก็พี่ก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะแต่ว่านั่นมันสั้น่มากเออ
ใช ไม่ออกเราเป็นคนไม่บังคับอะไร
เออ ขอเจ๊ใส่เซ็กซี่สักครั้งหนึ่งได้ไหม
เจ๊ใส่เถอะใส่เลยชอบ
เออน้องออมชอบ
สู้ป่ะสู้มือป่ะ
น้องออมชอบเห็นหลิงใส่อะไรสั้นๆจ้ะ
หลิง
สู้สู้สู้
พี่หลิงก็ต้องคอยห้าม
พี่หรอ ก็ขอไม่ได้ห้ามสักหน่อย
เขาไม่ได้ห้ามเขาเป็นห่วงเรา
ไม่ได้ห้ามแค่ดูตามเหมาะสมถ้า เหมาะสมก็ย่อมได้อ่า
ในเรื่องของการทำงานทุกคนตอนนี้ทุกคนมองว่าเราอะเป็นเสาหลักของช่องสามเลยนะ
ใช่ เสาหลักเหรอ
เออเป็นเสาหลักของช่องสามเลย
ไม่จริงเลย
เป็นลูกรักขึ้นแท่นลูกรักช่องไปแล้วตอนนี้
ไม่เอาว่าช่องก็รักนักแสดงทุกคนนั่นแหละแต่ว่า
อ่ะ
เออ
ช่วงนี้ละครเรามันออน
ไม่จริง
อืม
จะ
ใช่เลยอาจจะเห็นหน้า
ออนไปแล้วน้องออม
เออใช่แล้วก็แบบช่วงนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร
ไม่จริง
เหมือนมีงานที่ต้องทำด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเห็นหน้าเห็นตากันบ่อยมากกว่าแต่ช่องก็รักทุกคนนั่นแหละ
เออใช่ ไม่แต่ทุกคนมองว่าเออไม่ว่ามีงานอะไรของช่องไหนต้องมีหลิงออมเป็นแกนนำเสมอ
จริงเหรอเราเป็นแกนนำเลยเหรอ
จริง จริงก็
แล้วตอนนี้
ณตอนนี้
เพราะเราเป็นในนี่ไงเราเป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
เออ เออเมื่อก่อนณเดชน์ยายาเดี๋ยวนี้หลิงออมแล้วนะ
ไม่ ไม่จริงไม่จริงเลยตอนนี้ก็ยังคงเป็นณเดชน์ยายามาพี่หมากพี่คิม
ไม่จริง ไม่จริง ใช่ค่ะ
เออ
ใช่เราก็ตามตามไปแล้วแหละค่ะก็
อืม
ไม่จริงเลยเราก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของช่องสามที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นครอบครัวเดียวกัน
คือ ใช่จริงๆครอบครัวช่องสามเป็นอะไรเป็นบ้านที่น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรก็แชร์แชร์กัน
การ
ใช่แค่นั้นเอง
ก็ยัง ทำงานเหมือนคนในครอบครัวเหมือนเดิม
ใช่ค่ะทุกคนก็คือสนิทกันแล้วก็เรียกว่าอะไรเหมือนรักกันดี
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่อย่างเราอย่างหลิงออมก็ดูพี่ๆเขาเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว
อืม
ใช่เราชอบมีพี่ๆเขาเป็นตัวอย่างมาก
ใช่
พี่ก็เป็นตัวอย่างเออ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อินเสิร์ต
จากด้านนู้นไปด้านนี้ไหมมา
อินจากด้านนู้นเหรอ
จากฝั่งนู้นมาก่อนนี่ก็ออมจากฝั่งนู้นมาก่อนไล่มาเรื่อยๆ
สอง